มาละ
นะเสร็จยังเออ
เดี๋ยว ละ
แท็กด้วยแท็กด้วย
มาแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวมันยังไม่ขึ้น โอเค ต้องแท็กด้วย
อืมแท็กด้วยแท็กด้วย
วางจัด วางจัดจัด
มาเชิญมา
วางจัดจัด มา เทียบละ เริ่ม
โอเค
เดี๋ยวนั้นเสียงเข้าอ่ะ เทียบละ เริ่ม
โอเค
มาเสียง มันดีโอ้ด่านนี้แล้วเหรอวะ แย่มาก
เฮ้ย เอ้าโดนแย่งตัวเล่น
มา
เอ้ย คือจะบอกว่า
ว่า คิดว่า
เรารักนายนะ
ฮะ
ขอบใจที่อยู่ข้างๆกันเพื่อน
มึงอารมณ์ไหนเนี่ย อารมณ์ไหนมาบอกรักกันเนี่ย
ขอบใจที่อยู่ข้างๆกัน
ดราม่าชวนดราม่าอีกแล้ว เรามาเล่นเกมนะ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีเราอ่ะ ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีเราอ่ะ เราก็จะไม่มีนายนะเว้ย
เอ้า อะไรของมึงวะ
เอ้า
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย <laughs> อะไรของมึงวะแบบ มาทุกคน เฮ้ยเรามีคนจีนด้วยวะ จีนกับญี่ปุ่นวะ เฮ้ยมึงเห็นคนที่สามไหมแอปเปิลพายเหรอวะแอปเปิล
ฮ่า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 
แอปเปิลพายเหรอภาษาจีนมันอ่านว่า <laughs> พายแอปเปิลเหรอ
เดี๋ยววะ
<laughs> คนที่สามอ่ะคนกลางอ่ะ
แอปเปิล
แอปเปิล
แอปเปิลเช่านี่มาไงล่ะเออ
<laughs> มันเช่าหนีมาวะ
เล่นตัวแก๊สแก๊สแก๊สแล้วกันแล้วนะ
เออกูโล่อะตัวโล่ตัวโล่นี่ประโยชน์มีประโยชน์นะช่วยเพื่อนได้เยอะแหละเสริมแกร่งไงล่ะ
ขนาดนั้นเลย
เออเพื่อนเมาเกาะเพื่อนเมาเกาะแล้วโอ้โห
วางดิ
Reinforce the room during the preparation phase.
คุ้มคุ้มคุ้มมากคุ้มมากรู้สึกว่าคุ้ม รู้สึกคุ้มมากเลยเพื่อนมาเอา
มีอันเดียว
Target location has been found.
เข้าเป้าหมายแล้วเหรอ
เออ
15 seconds until the battle starts.
แกง่ายจังวะ
ดำเหล็กกัน
10 seconds left.
สวย เฮ้ยเสียงเยอะวิ
อ๋อ
5 seconds left.
เฮ้ยมาดามประตูนี้หน่อย คนหนึ่ง
ไหนสรุปเหรอ
สักอันหนึ่ง นี่นี่นี่อันหนึ่ง
มาร์คสิโอเคโอเค
นี่นี่ โอ้ยเอ้ย มีแกะรอยเข้ามานะ
โอเคโอเคโอเค
ประตูนี้เข้าประตูนี้
เอ้าเรียบร้อย
เออได้ตัวหนึ่งเว้ย
เริ่มยิงสลิง ยิงสลิงมา
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ เดี๋ยวห้องนี้มากเลย ปิดก่อนเอ้าใครเดินผ่านวะ เพิ่มเสียงหน่อย มา
เฮ้ย รถกำแพง
ตัวข้างบนเหรอ มีตามนั่น
โอ้โหเจ็บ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 
ระวังระวังระวังกูดูข้างบนให้อยู่
เจ็บ
โหมันเจาะประตูนี้มันเจาะประตูนี้
โอ้โห
อ๋อ มาจากตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
อืม
จะตายอยู่แล้ว เพื่อนเฮลหน่อยเออ สวย
The target is under contention.
ตอนนี้เปรียบโอ้โหมันดันมาแล้วเว้ย
The target is protected by the enemy.
เพื่อนแม่งก็ไม่ cover ให้กูเลยแต่เอ้ย
เพื่อน
อ๋อมันมีโล่มัน
เนาะ
The target is under contention.
มีโล่เว้ยมันเข้าตามโล่มา
The target is no longer protected by the enemy. The target is protected by the enemy.
เอ้ย
โอ้ลูกสองด้วย
เฮ้ย
Your mission has failed.
โอ้
The enemy has secured the target.
เอ้า
เรียบร้อยดีครับ
ไหน
มันวางระเบิดได้เฮียเฮีย มาเอาแม่เอาแม่เอาแม่
มา
มา น่าจะมีตัวโล่ตัวหนึ่งนะ คนจีนคนจีนคนญี่ปุ่นวะน่าคนญี่ปุ่นนะไง <laughs>
เออเล่นโลให้ก็ได้
คึกคักหน่อย
เอาไม่มีโล่ ไม่มีโล่
เอ้ยมาวะ
มันไม่ให้เล่นแล้วอะ
นี่ไงมันมีคนเล่นแล้ว
ไหน
นี่ไงมีคนเล่นแล้วนี่
อ๋อเห็นแล้ว
แล้วได้ตัวโล่แล้วเหรอเหลือกี่บาท
อีกร้อยเดียว
เฮ้ยเล่น เล่นตอนนี้น่าก็น่าจะได้แล้วมั้ง โล่ไหนโล่เล็กโล่ใหญ่
ตัวโล่ใหญ่
แจมเท่าไหร่วะ
15,000
แจม กูซื้อตัวเนี่ยตัวโล่บอลลิสติกไปเฮีย15,000หมดละ เก็บตังค์อยู่ตอนเนี้ย
อืม
ฝ่ายโจมตีไอ้ฝ่ายตั้งรับอะ
อ๋อที่มันบัฟโล่อะ
เออไอตัวที่สะพายเป้โล่มาเนี่ย ตัวเมื่อกี้
เออ
15,000
พอ
มา
Control the UAV to search for the target location during the preparation phase.
อยู่ไหนจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยซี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 
เฮ้ย
เสียงอยู่ซีเสียงอยู่ซี นี่นี่นี่ โหมันวางกล่องมันวางกล่อง
เสียงโคตรแย่ โอ้เข้าไม่ได้
นี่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  โอ้มันวางกล่องมัน
Target location found.
วางกล่องเชี่ย
15 seconds until the battle starts.
เข้ายากมากเลย
10 seconds left.
โอ้โห ไม่ได้แตก แตกแล้วเกือบแตกกล้องกูเกือบ
5 seconds left.
แตก
Protect the target in the battle phase.
โอ้ยเฮีย
มันอยู่ไหนกันวะ
ดูกล้องด้วยดูกล้องด้วยระวังกล้องนะ
เคเคเค
ตามตัวเธอไหมใช่ไหม
บันไดทางไหนวะ ใช่ใช่ใช่
บันไดอยู่นี่บันไดอยู่นี่
โอ้ย ไหนบันไดวะทางขวา
เฮ้ย ผมเห็น
โอเคเจอบันไดเจอบันไดแล้ว
เมื่อกี้ สวย
The target is under contention.
อืม
The target is no longer protected.
ที่แปด
The target is under contention.
กำลังดันอยู่ เงียบมากเลยตรงเนี้ย
อยู่ไหนวะ
อุ้ยเชี่ย
The target is no longer protected.
โอ้ยมีตัวหนึ่งข้างหลัง
ตรงไหนตั้มตรงมึงตายใช่ไหม
มี มีหลังโล่ตัวหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
โดนโอ้โหแล้วน็อกเลย
เอ้า
โอ้โหเพื่อน
Don't help me! There's an enemy nearby!
เรากดผิดเฮีย
Help me!
เฮ้ยเดินไปไหนไม่ได้ด้วย เฮ้ยจะตายเพื่อน
Help me!
ชุบหน่อย โอ้โห
Help me!
แล้วมันตัวสุดท้ายเนี่ย
The target is under contention. The target is no longer protected.
โอ้ยเวยเอ
โอ้โห
้ ย
Mission failed.
มึง มาชุบกูเนี่ยมึงมาชุบกูชิบหาย
All members have been eliminated.
โอ้โห
The target is under contention.
แล้วดูมุมแม่งไอสัตว์
The target is no longer protected.
โอ้โหแล้ว วิ่งมาไม่ดูกระโหลกอะไรเลยโอ้ ตายแล้ว
ไงจบตานี้พอละบ๊ายบาย
จบแล้วไอ้เหี้ย
แพ้แล้วล่ะ
อะไรวะ เต้นตาเดียวเอง
<laughs>
มึงตีมาเดี๋ยววะเมื่อกี้เราน่าจะได้ด้วยถ้ามันมาชุบกูอะไอ้สัตว์
เออจริง
แม่งวิ่งไปบวกไอ้เวน แล้วกูก็ไม่เห็นกูไปเดียบพิษไอ้สัตว์เอ้ยน็อกเลยเฮีย เออกูก็ผิดแหละไอ้เหี้ยเลือดกูเหลือน้อยไงเลือดกูเหลือครึ่งหนึ่งมั้งโดนพิษแม่งก็จะหมดอยู่แล้ว
มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เว้ย
โอ้กูไปบวกมา2ตัวเลยนะเพื่อน
<laughs> มันดักอยู่หลังโล่เอ้ยใครจะไป
โอ้โหถ้ากูโอ้โหตอนนั้นกูจะยัดระเบิดไปแล้วกูโดนไอ้นี่กูโดนพิษไงกูเลยถอนพิษก่อนแล้วกูก็น็อกกูคว้าระเบิดมาแล้วเว้ย
วิ่งดุมๆเข้าไป
<laughs> กูหยิบระเบิดมาแล้วกูจะขว้างไปอยู่แล้วไอ้เหี้ย
สวย
ถ้าระเบิดลงไปหลุมนั้นก็เรียบร้อยอ่ะ <laughs> ไม่รอดเว้ย
อืม จริง
กูโดนพิษก่อนเหี้ยกูผิดด้วยแหละกูไปเหยียบพิษเองอ่ะ
จบละ ใช่จริงจบละ
อะไรเนี่ย มาเอาชุดเกาะ นะ
Reinforce the room during the preparation phase.
สวย
เฮ้ยเกาะไม่เอาเกาะ
ตาม
15 seconds until the battle starts.
เพื่อน โอ้ยังไม่มีใครมาเกาะอีก
10 seconds left.
คนนึงเกาะอีกคนนึง
Target look 5 seconds left.
อ้าวมันเห็นเป้าหมายจนได้
ระวังเนี่ยมันชอบเจาะประตูเนี่ยแหละเฮีย เราไม่ได้ดามด้วยอันเนี้ย โอ้มันจะ
โอเคโอเคโอเค
กูหมดแล้ววะตั้มกูไม่มีแล้วเฮีย
ดันอยู่ดันอยู่
เออสวยเพื่อน มาตรงนี้อันนึงนี้อันนึง perfect มากนะ สวยเพื่อนหมดแล้วเหรอเพื่อนหมดแล้วไม่เป็นไรนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เฝ้าประตูนี้ไว้
เฮ้ย
อ้าวเฮียตายห่ามึงโดนอะไรเนี่ย
โอ้
โลดันเหรอ โอ้เต็มหน้าเลย โดนระเบิดสตันไปดิเวน
เฮ้ยเจ็บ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  โอ้โหเนาะตาย
ไหวตั้ม เออหลังหลัง หลังหลังหลัง หลังหลังหลังตั้มตัวนี้
ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มี อื้อหือ
เดี๋ยวมันเจาะแล้ว โอ้โหตรงนี้
หมดทีม ตายตัวเดียวเอง หมด
โอ้
Target is under contention. The target is no longer protected by the enemy.
ไอ้ <laughs> เหี้ย
The target is under contention.
มุมเด็ดมุมรักไก่ไอ้สัตว์เนี่ย ไอ้เหี้ยมุมแม่งรักไก่สัตว์อะ
โคตรเอาอะ
เอายิงดิเอายังเอ๋ออยู่เอาเออ ตัวเดียวเว้ยตัวเดียวเพื่อน
ตัวเดียว
นี่มุมแม่งรักไก่สัตว์เลยอะตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
แพ้ ดูไงก็ไม่น่ารอดแพ้
เฮ้ยมึงเหลือตัวเดียวมีลุ้นอยู่ เฮ้ยมึงจะออกไปทำไมเสียเปรียบ
The target is no longer
เอ้า
เอ้า
protected by the enemy.
เอามันล้มอยู่เหรอ
Mission completed. All enemies have been eliminated.
ไอ้เหี้ย
สวย
อย่างเงี้ยเลย กูนึกว่าเสียงมันเดินนั่นน่ะกูเห็นต๊อกเต๊กต๊อกเต๊กไอ้เหี้ย
บอลแห้งเลย
เฮ้ยมีลุ้นว่ะตั้ม ไม่จบง่ายๆหรอกเว้ย
นี่แล้วก็ดูไปแล้วด้วยนะครับ
มา ตอนนี้ก็ 4:40 แล้วนะ สัก
รีบจบจะไปเคลียร์ของต่อ
ห้าทุ่มมะสัก 5 ทุ่มมะสัก5 ทุ่มมันจบ เพราะเราจะยื้อ3-2ไงล่ะ พลิกล็อก3-2ไงล่ะ
เฮ้ย
เนี่ยถ้าเราเล่นกันแบบเมื่อกี้มันจะดีมากเลยเว้ย <laughs> ถ้าตาแรกเราไม่แบบกูตาแรกกูไม่เหยียบพิษกูว่าขอโทษ เสียใจอีกนะ ชัดเจนมาก
ผิดไง
กูผิดเองแหละที่กูไปเหยียบพิษอ่ะไม่งั้นกูก็ มันก็ไม่น็อกอ่ะ
ก็รู้ตัวนี่
<laughs> สัตว์เหี้ยเลย ตาม energy มันหายไปไหนอะ energy อะ
ไม่มีแล้ว energy
จบแล้ว ซีเรียสนะ มา รีบโหลดได้ฝั่งนู้นน่ะเฮ้ย โอ้เน็ตไม่พร้อมก็อย่ามาเล่นว่ะแค่นั้นแหละ <laughs> แต่พักกูเน็ตหลุดเองนะไอ้เหี้ย <laughs> จบแล้ว
มา
มันลุยมา เฮ้ยรีบโหลดดิตัวสุดท้ายเนี่ยลีลาว่ะเออ
เรียบร้อย
Control the UAV to search for the target location during the preparation phase.
ซีไม่มี
มันต้องอยู่เอสิวะ
เฮ้ยเสียง ดามเสียงดามชัดมากอยู่บีแน่เลยเว้ยกูได้ยินชัดเจนมาก
เอไม่ถูกเป้าหมาย
Target location found.
นั่นไงกู ว่าแล้ว
เรียบร้อย
15 seconds until the battle starts. 10 seconds left.
ล็อกเป้าได้ตัวหนึ่ง ล็อกเป้าได้ตัวหนึ่ง
5 seconds left. Protect the target in the battle phase.
มา โอ้โห โอ้มันออกมาดักยิงข้างนอกเลยดักเกิดเลย
โอ้ดักเกิด อ้าว
โอ้โห
โอ้ดูมันดักเกิด
สามตัวหายไปเลย
จบแล้ว โอ้โดนดักเกิด
โอ้โหจบแล้ว มึงก็โดนเหรอ
โคตรแย่เลย
มึงโดนไหมไม่โดนนี่หว่า
โดนดิ
อ้าวโดนเหรอจบแล้ว เนี่ยเพื่อน
โอ้โหดักเกิดว่ะ
แม่งเดอะแบกแล้วไอ้สัตว์ตอน
โคตรแย่เลย
4-2ไอ้สัตว์ เสียเปรียบชัดมาก ตอนนี้เนาะ ดูตัวนี้ว่ะดูคนญี่ปุ่น ถือลูกซองอยู่ตอนนี้
ญี่ปุ่น
<laughs> ญี่ปุ่น
มันเดินติดอ่ะมันเดินติดอ่ะ
เอ้ามันเดินไปแล้วจบแล้วมันเดินค้างว่ะคิดไงวะ
อันนี้มันหลุดไปแล้ว
เรียบร้อยนะชักปลั๊กแล้ว เหลือตัวเดียว แพ้เรียบร้อยตายจบไอสัตว์ตานี้แพ้ไอเวน แล้วก็ดูแม่งยืนค้างเนี่ยนะ โอ้โหไอเวนเอ้ย
โอ้โดนดักเกิดเฉย
กูเดินดักเกิดเว้ยกูเอ้ากูโดนยิงจากไหนนะกูก็ตายไปเลย เอ้าเฮียเอ้ยมึงเห็นว่ามันยืนค้างเหมือนกูไหมวะหรือเน็ตกูไปวะ
โอ้ออกเถอะ ใช่ใช่ยืนค้างยืนค้าง
เออมาแล้วเนี่ยโดนแล้วโดนแล้ว โดนปะวะ เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่เพื่อนมันอยู่นี่บอกตำแหน่งได้ปะวะเงี้ยบอกตำแหน่งศัตรูอะไรเงี้ย เอ้ย What
Look out for roaming enemies.
โหจบแล้ว
ไปเกิด
มันออกจากเกมไม่ได้ดิ
แยกย้าย ดูชะตากรรมแล้ว แยกย้าย
จบแล้ว ออกแม่งแล้วไอ้สัตว์
อืม แต่เดี๋ยวไปนั่งดูอันนี้เหรอ
จบแล้วเฮีย สแกนอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ไปแล้วนะเพื่อน
ไอ้สัตว์เอ้
อ่ะไปละ
ย โอเคทุกคนครับจบแล้วนะเจอกันนะ
เจอ
เดี๋ยวเรามา stream มาบ่อยๆเจอกันครับบ๊ายบาย